สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤศจิกายนครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนเนาะสิบหกถึงสามสิบพฤศจิกายนของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาก็โอ้โห อ่ะมีคนคอยคุ้มครองป้องภัยนะอะไรที่ไม่ดีก็จะมีคนขจัดปัดเป่าออกไปให้อะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณว้ายคู่บุญคู่บารมี ดูเหมือนว่าดวงความรักจะดีนะหยิบจับทำอะไรก็ดูจะดีเหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อ่ะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจในช่วงเวลานี้นะคะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอุ้ย บรรยากาศดีสุขกายสบายใจโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตดีชีวิตปังชีวิต happy มีความสุขจริงๆอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะ happy มีความสุข ดูเหมือนว่า ครึ่งเดือนหลังนะเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนาะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะ happy หยิบจับทำอะไรมันก็ราบรื่น มีความสุขกายสบายใจหยิบจับทำอะไรมันก็คล่องตัวนะในเรื่องของการงานหากมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องบอกว่าจัดการได้นะคุณเก่งคุณฉลาดคุณมีความสามารถคุณจัดการได้นะหากมีอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่ามันเหมือนกับว่าจะมีคนคอย ช่วยเหลือนะหรือว่าป้องกันปัญหาอุปสรรคให้กับคุณไว้ไว้ได้อยู่ด้วยเหมือนกันเนาะส่วนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยช่วงนี้ธุรกิจไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆเงินเข้ากระเป๋าแบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยเงินเข้าโดยสม่ำเสมอ เป็นคนมีบุญคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะเออครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนบุญกุศลที่สร้างมาทำให้แต้มบุญสูงเหลือเกินไม่ต้องหยิบจับทำอะไรหนักหนามากมายก็มีเงินให้เข้ามาใช้ได้ตลอดเวลานะชีวิตสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงนะได้พักผ่อนนะแต่ก็มีเงินใช้นะแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรหนักหนาเท่าไหร่ก็มีเงินเข้ามาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลานะเออมีโอกาสดีๆเข้ามามีช้อยมีทางเลือกให้กับชีวิตถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคู่บุญ คู่สนับสนุนส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีใครที่ไม่ดีดวงจะผลักไสให้เขาออกไปใครที่ไม่ใช่ดวงก็จะผลักไสให้เขาไม่มาอยู่ใกล้ๆกับคุณตรงนี้นะถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยจะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาด้วยนะทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะเลือกให้โอกาสคนใหม่หรือจะให้โอกาสคนที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะส่วนถ้าเกิดว่างอนงอนกันอยู่นะหรือว่า รู้สึกไม่ดีต่อกันก็ต้องบอกเลย ว่ามีโอกาสที่จะกลับมาดีกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าต้องให้เวลาตัวคุณและตัวเขาได้เคลียร์อารมณ์ความรู้สึกก่อนนะพออารมณ์ดีอารมณ์เบิกบานก็มีโอกาสกลับมาดีกันแล้วนะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะเออเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะสุขกายสบายใจมีความสุขมีความสงบมีความร่มเย็นเป็นสุขทั้งในเรื่องของการงานก็ราบรื่นนะติดขัดปัญหาอะไรก็มีคนช่วยช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาก็มีคนป้องกันไว้ให้นะถ้าเกิดทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจไปได้แบบเรื่อยๆสบายๆชิลๆแต่มีเงินเข้าตลอดเวลาเออถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขอะมีเงินเข้าตลอดเวลามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินหลั่งไหลไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินไหลมาเทมามีการเงินเข้ามามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวให้ปู่ย่าตายายเหลือแบ่งปันเหลือช่วยเหลือเหลือทำบุญเหลือให้ทานมีเงินใช้แบบชิลๆสบายๆไม่ขาดแคลนไม่ขัดสนนะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือมีความสุขกายสบายใจสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกว่าสามารถ เอ่อทำงานนะหรือว่า ทำทีสิทธิวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆได้อย่างราบรื่นประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะมีความชิลมีความสบายในการใช้ชีวิตนะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอนะมีคนมาให้เลือกมีช้อยมีทางเลือกถ้าโสดอยู่ก็มีคนเข้ามาแบบชิลๆสบายๆนะคนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนมีช้อยมีทางเลือกให้เลือกมากมายชีวิตของคุณจะง่ายดายเพราะคุณมีทางเลือกและคุณคือผู้เลือกคือผู้ตัดสินใจด้วยถ้างอนกันอยู่นะทำใจให้สบายไม่นานนักหรอกหนาเดี๋ยวก็ดีกันนะเออพอจิตใจสว่างสดใสล่าเริงเบิกบานนะใจเริงล่าเดี๋ยวก็มาดีกันเออนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตดีชีวิตปังชีวิต happy ชีวิตมีความสุขอืม ใครรับพลังงานอย่าลืมพิมพ์ไลน์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย